อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามองแนวโน้มไปในปีหน้าใกล้เนี่ยนะคะแนวโน้มของการออกหุ้นกู้ของภาคเอกชนนะคะ มันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารับทราบกันก็เหมือนกับว่าภาคเอกชนเองนะคะเขาก็เหมือนมีการล็อกต้นทุนแล้วก็เร่งออกหุ้นกู้ด้วยซ้ำไปค่ะมันเป็นยังไงคะปีหน้า
คือพอดอกเบี้ยเป็นขาลงแบบนี้นะคะ ปีนี้ก็ลงไปเกือบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็โอกาสที่ยังลงต่ออย่างช่วงอีกเดือน2เดือนนี้ ตลาดก็ยังมองว่ากนง.มีสิทธิ์ที่จะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเชื่อว่าปีหน้าการออกหุ้นกู้น่าจะยังคงคึกคักอยู่
อืม
นะคะน่าจะแบบมีโมเมนตัมตามมาจากไตรมาสนี้ค่ะ
อืม
ว่าบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเขาก็คือเนื่องจากพอมันมีสถานการณ์ของหุ้นกู้มีปัญหาในบริษัทเล็กๆ
ค่ะ
ตอนนี้มุมของนักลงทุนก็เทมาที่บริษัทใหญ่ นะคะว่าออกมาถึงดอกเบี้ยต่ำหน่อย แต่ว่าลงทุนแล้วอาจจะสบายใจนอนหลับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ก็อาจจะใช้โอกาสเนี่ยค่ะล็อกต้นทุนได้อีก
อืม
หรือว่าอาจจะไปคอหุ้นกู้ชุดเดิมคืน
อืม อืม
ที่เวลาเขามีใส่เงื่อนไขไว้
ไถ่ถอน
ค่ะ
ว่าไถ่ถอนก่อนกำหนดได้เราก็เห็นบางบริษัทงั้นขอไถ่ถอนกลับก่อนแล้วออกชุดใหม่ได้ต้นทุนดอกเบี้ยที่ต่ำลง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะมีหุ้นกู้ครบอีกประมาณ 900,000 ล้าน
อืม
นะคะเราก็เชื่อว่าปีหน้าการออกหุ้นกู้โมเมนตัมน่าจะต่อเนื่องจากไตรมาสนี้ถ้าดอกเบี้ยยังคงอยู่ในทิศทาง ขาลงอยู่นะคะดอกเบี้ยยังมีแนวโน้มที่จะ
ค่ะ
ครับ
ต่ำอยู่